แล้วก็เป็นไฟมืดด้วย
ไฟมืดด้วย
ไฟที่มอดแล้ว
นะฮะไฟมืดที่มอดแล้วนะครับ
เหลือต่อไว้
เป็นคนที่ตาหวานมากมักตีเอาเป็นว่าพี่ทิ้งท้ายแล้วกันนะครับฟังพี่ไว้เลยนะทุกคนฟังผมไว้เลยนะ แล้วบันทึกเทปไว้เลยอีก10 ปีข้างหน้าเอาเทปออกมาเปิดนี่คือเจ้าชายลูกทุ่งต่อไป
พี่ตั๊ก
คือชอบตั้งแต่น้องร้องเป็นตัวอย่างแล้วอะตั้งแต่ตรงนั้นแล้วพี่ตั๊กก็หลงเสน่ห์ปาล์มแล้วแบบหลงมากเลยนะคะเป็นคนที่
น้องยังเด็ก
อายุแค่13เองเนาะแต่เขาฉายแววซุปเปอร์สตาร์ออกมาแล้วแล้วรู้ตัวเองไหมว่าหนูเนี่ยคือมันพร้อมไปหมดเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเสียงร้องรูปร่างอะไรของหนูดูแลตัวเองให้ดีๆก็แล้วกันนะคะเชื่อว่านะอย่างที่พี่ไก่บอกอะอนาคตเจ้าชายลูกทุ่งอะรอหนูอยู่แน่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่แอดครับ
เสียงดีแล้วก็เพลงก็ได้โชว์เสียง และสำคัญคือไม่กลัวน้ำหนักพี่ปุ๊บปั๊บเลยใช่ไหม
เนี่ย
ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวเขาขึ้นมาด้วยความมั่นใจคือคุยพูดคุยธรรมดาพูดคุยธรรมดาแต่ว่าพอร้องแล้วเป็นอีกคนหนึ่งเลยเหมือนองค์ลง ตรงนั้นนะแต่ว่าอีก2 ปีอายุ15เสียงจะแตกอันนี้อาจจะลำบากหน่อย
เสียงแตกยังลูกนี่เสียงแตกยัง
ยัง13
ยังครับ
ยังนะครับ
เดี๋ยวผมขอเมื่อกี้บอกว่าไม่มีที่ติใช่ไหมมีละ
อะไร
ไอ้ร้องไม่ต้องหัดแล้วไปหัดพูดหน่อยนะ
รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีปาล์มนี่คือเพชรเม็ดงาม
พี่เชียร์
ฟังพี่เชียร์ฟังพี่เชียร์คนนี้ปั้นดารามาเยอะแล้วพี่จะบอกให้
ปาล์มเอ้ยพี่ละมักในตัวเจ้าหลายๆเด้อบักคำน้อยเอ้ย โอ้โห ไม่เคย
เชียร์รู้ได้ไงว่าเขาบอกหำน้อยอะเชียร์
นี่ไอ้ปาล์มอยากเถียงเลยนะ
เหมือนเรียก
เดี๋ยวเชียร์ บักคำน้อยนี่เรียกเขาหรือเรียกพี่
โอ้โห ไม่เคยเห็นเด็กผู้ชาย ที่เสียงดีอย่างนี้มาก่อนพูดจริงๆน่ารักมากนะจ๊ะอีก8 ปีพี่จะคอยเชียร์เจ้าแน่
ทำไมต้องโอ้ยทำไมต้อง8 ปีอ่ะจะเอาไปเกณฑ์ทหารเหรอฮะ21พอดี
อ่ะก็หวังว่าคงจะเห็นเป็นเจ้าชายเพลงลูกทุ่งหรือเพลงอะไรก็แล้วแต่ในวงการอีกคนหนึ่งนะคะ
โอเคผ่านพ้นไปมีแต่คำชมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับจังหวัดนครปฐมส่งปุ๊บปั๊บเข้าประกวด ด้วยมวลสารขนาดที่เหนือกว่า ถ้าจะมีคำว่าเหลือรับประทานต้องคนนี้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
สวัสดีครับและนี่คือช่วงยามาฮ่าพาไปดูกิมระบูนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับกิจกรรมจักกลิ้งครับ
จักกลิ้งมันเหมือนกับคั่วกลิ้งอย่างไรบ้าง
คั่วกลิ้งนี่มันจะเผ็ดกว่าจักกลิ้งโอ้ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ปะ
จักกลิ้งมันเป็นการละเล่นคั่วกลิ้งเป็นอาหาร
จักกลิ้งกันละเล่นที่อยู่ข้างหลังเรานี้ใช่ไหมครับพบกับโชว์จักกลิ้ง Juggling มันคืออะไรครับ
คล้ายๆกายกรรมอะค่ะของชาวตะวันตก ใช่เพิ่งจะเข้ามาในไทยไม่กี่สิบปีนี้
อย่างอุปกรณ์ที่เห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่า contact juggling ค่ะ มันเล่นโดยการ isolation ค่ะ คือการทำให้มันอยู่กับที่แบบนี้ อันนี้เรียกว่า point อันนี้เป็นคนไทยทำเองประดิษฐ์เอง เป็นอุปกรณ์ที่มีเชือกแล้วก็มีลูกตุ้มเพื่อที่จะให้ถ่วงน้ำหนัก แล้วก็เล่นโดยการใช้แรงเหวี่ยง
ประโยชน์ของมันการเล่น juggling ของมัน
ฝึกการแยกประสาทสัมผัส การใช้ร่างกาย แล้วก็มีสมาธิกับมัน
ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอย่างเงี้ยครับ สามารถติดต่อเรามีที่กลุ่มไหมครับ หรือว่าเล่นที่ไหนครับ
ส่วนมากเราจะรวมตัวกันที่ป้อมพระสุเมรุถนนพระอาทิตย์
นะครับใครที่สนใจก็สามารถไปพบกับกลุ่มนี้ได้กับกิจกรรม juggling นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเล่น juggling นะครับ
ขอบคุณมากครับ และแน่นอนครับคุณผู้ชมครับใครที่มีเรื่องราวน่าสนใจแบบนี้สามารถส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เรื่องใดได้รับการออกอากาศรับไปเลยครับ 3,000 บาทจากยามาฮ่า
เอาละครับวันนี้กิฟและบวยหมดเวลาแล้วนะครับต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาดูกันว่าเราจะพาไปพบกับกิจกรรมอะไรนะครับในช่วงยามาฮ่าพาไปดู
ก็บอกท่านผู้ชมว่าเรายังคงอยู่ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศอยู่นะครับ คนชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศกันเลยทีเดียว ตอนนี้ยโสธรนำอยู่ 10 คะแนน
แล้วก็ร้องไปหมดแล้วเรียบร้อยน้องปาล์ม
ได้รับคำชมมากมายทีเดียว เหลือคนสุดท้ายของนครปฐม
ครับ
น้องปุ๊บปั๊บจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้เราจะคุยกับผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลไผ่หูช้างจังหวัดนครปฐมคุณวินัยบัญญัติครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ผู้ใหญ่ครับ500,000เอาไปทำอะไรนะครับผู้ใหญ่
คือผมจะนำไปพัฒนาชุมชนพุทธรักษา เพื่อนำไปทำเสียงตามสายแล้วก็ตู้กดน้ำ
เสียงตามสายกับตู้กดน้ำตอนนี้จะบอกอะไรใช้ตะโกนเอาเฮ้ยตอนนี้เขาอย่างนี้
มีเขามีระบบเสียงตามสายอยู่ไอ้500,000มันจะไม่ได้ยินไปหมู่บ้านอื่นด้วยเหรอครับพี่ครับ
ก็อยากให้ได้ยินครับ
ได้นะ500,000พอไหมผู้ใหญ่พอไหม
ได้ครับ
ได้นะ
ได้ตู้กดน้ำด้วย
นะฮะ
เอากี่ตู้ตู้กดน้ำเอากี่ตู้ เอาแบบเย็นไหมหรือเอากดออก
อันนั้นเรียกก๊อกต้องมาดูคนสุดท้ายของเราครับ น้องปุ๊บปั๊บครับเชิ
ญมาปุ๊บปั๊บ ปีนี้อายุเท่าไหร่นะปุ๊บปั๊บ
15 ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
15ตัวไปไกลกันเยอะเลยอ่ะ
15กับ13
อันนี้กินโต๊ะจีนตลอดไงนะครับผม
เป็นสัญลักษณ์จังหวัด
อ๋อเป็นสัญลักษณ์จังหวัดด้วยหมูตัวเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
หมายถึงโต๊ะจีนครับหมายถึงโต๊ะจีนเป็นสัญลักษณ์ไม่ใช่ตัวน้องเขา
เป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์
ปุ๊บปั๊บเอาเพลงอะไรมาร้องคะ
อย่าใกล้กันเลยของมาริวันค่ะ
มาริวันตามอยู่10 คะแนนเท่านั้นดูที่ว่าจะเป็นอย่างไรพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะอ้าวมาฟังเพลงอย่าใกล้กันเลยจากน้องปุ๊บปั๊บนครปฐมครับ
ครับ
เราต่างก็รู้ดี เธอเองก็มีใคร และฉันก็มีของฉัน ฉันรู้ว่าผิด เธอคิดจะชอบกัน แต่ยากเหลือเกินกับการจะห้ามใจ เธออาจจะเหมือนไฟ ฉันเหมือนกับน้ำมัน ทิ้งไว้ใกล้กันก็ติดไฟ เผาผลาญทุกอย่างเผาผลาญทั้งจิตใจ ฉันคิดว่าเราอย่าใกล้กันเลย ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ต่อจากวันนี้ ให้เป็นเพียงฝัน แค่เพียงเท่านั้น มันคงจะพอแล้ว ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
สบายใจยังลูก
สบายใจแล้วค่ะ
ได้ทำหน้าที่ตัวเองแล้วเต็มที่แล้ว
สบายใจแล้วนะจากใกล้กันเลยนะครับจากมาริวันนะครับอ้าวกรรมการฟังเชียร์ก่อนเลย
มาน้องเชียร์เป็นไงคะ
เป็นไงฟังแล้วเป็นไงคะ
กระทืบเท้าแรกของปุ๊บปั๊บเนี่ย
ทำไม
ท่าดีมากนะคะท่าดีมากๆเลยแล้วก็คือจังหวะหรือการใส่ท่าทางเนี่ยไปกับเพลงมากนะคะฟังแล้วดูแล้วมันสบายตา
ลีลาการร้อง
ลีลาการร้องนะคะแล้วก็เสียงร้องเองหลับตาปุ๊บนี่โอ้โห ถ้ามันเหมือนเราไปอยู่ใน MV เลยอะ เสียงอินมากนะคะเก่งมากค่ะน้องปุ๊บปั๊บขอให้ปุ๊บปั๊บรับโชคในวันนี้ไปเลย
ปุ๊บปั๊บรับโชค อุ้ยรายการเก่าเก่า ปุ๊บปั๊บรับโชคเก่าเก่าปุ๊บปั๊บรับโชค
พี่แอดครับ
น้องปุ๊บปั๊บเสียงดีเสียงมีพลังสมกับรูปร่าง
ครับ
รูปร่างใหญ่เสียงมีพลัง แต่ว่าจริงๆเพลงนี้ชอบหรือเปล่าฮะ
ชอบไหม
เลือกเองหรือเปล่าครับ
เลือกเองค่ะ
ได้คุยกับคุณตั๊กบอกว่ามันเหมือนไม่เข้ากับเสียงของคุณมาริวัน ในความรู้สึกผมนะฮะแล้วก็อักขระคำว่าเผาผลาญ เมื่อกี้เผาใช่ไหม อักขระต้องแม่น แต่ว่ารวมๆแล้วก็ดีน่าสนุกลุ้นกับน้องปาล์มได้อย่างคู่คี่แน่นอน
ครับ พี่ตั๊ก
ปุ๊บปั๊บเขาเป็นคนที่เสียงดีนะคะถือว่าเสียงดีเลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยอย่างเพลงของ คุณแมลงวันเนี่ยเขา
มาริวัน
เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะยากเพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่มิลาเขาเป็นคนที่เสียงค่อนข้างจะกว้างอะค่ะอย่างท่อนที่หนูร้องอะไรพอแล้วเนี่ยมันแบบหนูคงหนูขึ้นไปเป็นเสียงหลอกแต่ทีนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงสักเท่าไหร่แต่ว่าชอบเสียงเขานะเขาเป็นคนที่เสียงแบบเซ็กซี่นะแล้วก็ลูกคอเขาจะมีลูกคอสั่นๆของเขาอะไอ้ตรงเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาดีชอบรักษาไว้นะคะ
ค่ะ
สำหรับน้องปุ๊บปั๊บรับโชค พี่ไก่เองมีความรู้สึกว่าน้องปุ๊บปั๊บเนี่ยมีความสามารถแล้วก็มีเรื่องของพรสวรรค์มาในด้านการร้องเพลง
ข้ามไปเลยได้ไหมคะ
คนเนี่ยไม่ใช่สะพานจะมาข้ามกันนะฮะ แต่นิดนึงที่พี่อยากจะติหน่อย ซึ่งติไม่ได้เยอะ มาแล้วเอาเป็นว่าไผ่ที่พี่ชมพูเลยก็ได้ น้องปุ๊บปั๊บพี่รู้สึกว่าน้องพอร้องไปเรื่อยๆเสียงน้องไม่ค่อยมีแรงอะ เสียบ่อรัก ลือเตียกขะโคนะเจ้านะ
ออกกำลังกายหน่อย
ออกกำลังกายหน่อย ไหลพระเก๊กนะ
เล่นไทเก๊ก
มาออกกำลังพระเก๊ก นะแล้วเจียมอขาจ่อยนะ
อย่ากินเยอะเกินไป
กินเยอะเกินไปเจียขาจ่อยปุ้ยนะ
กินมากจะอ้วน
อ้วนจะปุ้ยอาชีที่หัวละหวาชีมัว
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้มั่ว คือเสียงเหมือนไม่ค่อยมีพลังเพราะฉะนั้นหนูต้องออกกำลังกายนิดนึงนะครับแล้วก็พยายามต่อไปฝึกฝนต่อไปหนูจะเก่งด้านการร้องคะโขจ่อคะโขมวยหรือไอเขียงค่อยๆฝึกค่อยๆทำหนูจะเก่งนะจ๊ะ
คอมเมนต์อย่างนี้จากที่ทางฟังกรรมการทั้งหมดพูดมานะครับในเรื่องของคำควบกล้ำอันนี้เห็นด้วยเลยนะครับเผาผลาญเขียนไว้เหมือนกันเรื่องของกำลังเนี่ยต้องบอกว่าเห็นต่างนิดนึงไม่ได้เกิดจากการที่ไม่ได้ออกกำลังแต่เกิดจากการที่หายใจเข้าหายใจออกยังไม่ถูก คือการร้องเพลงมันเป็นเรื่องของลมเพราะฉะนั้นเมื่อแบ่งลมในการหายใจยังไม่ถูก มันก็เลยทำให้เวลาจะใช้เนี่ยยิ่งร้องยิ่งเหนื่อยยิ่งร้องยิ่งเหนื่อย
หายใจยังไงให้ลมมันเข้าไปในกระบังลม
คือหลักครูทุกคนก็จะสอนว่าหายใจก็คือให้ท้องป่องหมายความว่า
ท้องต้องป่องออกมา
กระบังลมกับปอดมันคนละส่วน
อันนี้ต้องปรึกษาพี่กิ๊กแล้วค่ะเชื่อว่า
พี่กิ๊กหายใจได้ถูกมากเลย ท้องจะป่อง
คนไม่ใช่คังคก
แล้วพี่กิ๊กเวลาหายใจอย่างเงี้ย
เฮ้ยนั่นจะตายแล้วเว้ย
อันนั้นหอบหืดนะฮะคือต้องบอกว่าหายใจลักษณะแบบท้องจะป่องมากกว่าหน้าอกยกถ้าหายใจแล้ว อย่างเงี้ยไม่ถูกบอกให้ฟังคร่าวๆ
ไปจับไปฝึกเอง
โอ้โห
ขอบคุณครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ฝึกได้ ร้องกันหมดแล้วช่วงหน้าเดี๋ยวจะรู้กันเลยครับว่าคนที่เข้าไปรอบชิงชนะเลิศนะครับจะเป็นนครปฐมหรือยโสธรรอสักครู่ครับ
ก่อนที่ใครสักคนจะคิดหลายเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดีเท่าไร คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาว มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหน